เราไม่สู้เรามาบอกแต่เราไม่หนี นี่คือลักษณะของจิตใจนะคุณโยมที่ได้ปฏิบัติทำความรู้ความเห็นเนี่ยความเข้าใจเนี่ย เริ่มมีแสงสว่าง เริ่มเป็นวิชา ทางพระเรียกว่าญาณคุณโยม ญาณตัวปัญญา เมื่อเห็นธรรมความเป็นจริง เราก็เข้าถึงความสุข สุขโดยที่เรารู้ ต่อความเป็นจริงของโลก สุขเข้าใจในความทุกข์ของโลก เข้าใจในความเป็นจริงของร่างกายจิตใจ เนี่ยสุขที่พระอริยเจ้าเสวยกันคุณโยม สุขการจากการละกิเลส ถอดถอนความเป็นตัวตนออกมา หมดความสงสัยในการปฏิบัติธรรมของตนเอง แล้วก็ยึดมั่น ในคำสอนของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณโยม ทำไมถึงบอกว่าต้องต้องตรวจสอบตรงนี้เพราะว่า ประเมินดูความทุกข์คุณโยม จิตใจเรายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเรามีความผ่องใสของบุญเนี่ย ได้ตลอดไหมคุณโยม รักษาเนี่ย แปลว่าคนที่จะรักษาใจให้เป็นบุญได้ตลอดมีความผ่องใสมีความเบิกบานอยู่ตลอดเนี่ย เขาสติเขาต้องทำงานตลอดนะคุณโยม ติดอยู่ตลอดเลย เข้มข้นเขาเรียกว่าความรู้สึกตัวสัมปชัญญะเนี่ย หนักแน่นอยู่ตลอดเวลา หวังว่าการปฏิบัติธรรมก็ขอให้คุณโยม สะดวกราบรื่นนะคุณโยมนะ แล้วก็พยายามตรวจสอบ ในลักษณะของการที่อาตมาบอกว่า รู้และสงบ เมื่อเรารู้สงบคุณโยมสบาย มองเนี่ยเรารู้เลยว่าคนนี้มีบุญคุณโยม มองลักษณะ ตั้งแต่หัวถึงเท้าเราเราจะรู้คนไหนมีความทุกข์ความสุขมันจะมอง มันบ่งบอกคุณโยม <laughs> ปฏิบัติพอรู้รู้จักตนเองแล้วก็คนอื่นมันก็โดยโดยปกติแหละ โดยธรรมชาติ ท่านเลยบอกให้เรา รู้จักตนเองฝึกฝนตนเองก่อน อันนี้คือนี่คือผลพลอยได้ในการที่เราเข้าใจผู้อื่นโดยธรรมชาติเนี่ยมันวิเศษตรงนี้แหละคุณโยม เรารู้เราสงบ แต่ถ้าสงบ ก่อนรู้อันนี้เราต้องอาศัยสถานที่ใช่ไหมคุณโยม ต้องหาที่วิเวกที่สงบ ถ้าที่วุ่นวายเราอยู่ไม่ได้ เจออารมณ์อะไรที่เราไม่ชอบเราก็อยู่ไม่ได้ไอ้ที่เราชอบเราก็เพลินอีก เอาอีกแล้วไปอีกแล้วพอเราเจอสิ่งที่ชอบ พอสิ่งที่ไม่ชอบ เราหนีไปดีกว่าไม่อยู่ละ ไม่เอา ถอยดีกว่า บางคนญาติโยมคุยกับอาตมาบอกว่า อยากอยู่คนเดียวในที่สุดเขาเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็มาบอกอาตมาว่าหมอเจอตัว ตรวจเจอ โรคความเครียด อาตมาบอกแน่นอน คนอยู่คนเดียวไม่ใช่ว่าสงบนะคุณโยม ใช่ไหม จิตมันไม่ใช่สงบนะอยู่วัดบวชเป็นพระก็ไม่ใช่ว่าสงบ บวชเป็นแม่ชีไม่ใช่สงบนะคุณโยม ใช่ไหมคุณโยม เพราะว่าจิตมันดิ้นโดยธรรมชาติเนี่ยมันมันสัดสายอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นี่แหละที่ต้องฝึก สติ ต้องอบรมทั้งสมาธิ ทั้งวิปัสสนา แต่วิปัสสนาจะได้เปรียบตรงที่ว่า อยู่ที่ไหนก็ได้คุณโยม จะเป็นยังไงสถานการณ์ยังไง สบายสบาย เพราะว่าถอนนะคุณโยม ความเห็นนี่ไม่ความเห็นภายในใจเนี่ย คือมันไม่เห็นเรานะคุณโยม ความเป็นเรามันถอนเห็นความเป็นจริงใช่ไหมพอเห็นในความเป็นเที่ยงความเป็นทุกข์เนี่ย มันก็ถอนความเป็นอัตตา ตัวถอนด้วยธรรมชาติไม่ต้องไปละอะไรคุณโยมแต่ว่า มันมีความรู้ความเข้าใจเข้าไปใหม่ จากเมื่อก่อนที่เราเคยไม่รู้ใช่ไหม จับอะไรก็เป็นเราถือเป็นเราเป็นเขาหมด นะอันนี้ก็ยายๆก็วันนี้ก็ได้ฟังธรรมะ ในการปฏิบัติธรรมของวิปัสสนานะโดยปกติอาตมาก็ไม่ค่อยพูดอย่างนี้หรอก จะพูดเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องอะไรแต่ว่าก็เห็นญาติโยมมีพื้นฐาน แล้วก็ให้ธรรมะในแนวการปฏิบัติที่สูงหน่อยนะยายนะ ก็ไม่เป็นไรฟังพอเป็นบารมีไปนะ อ่ะอนุโมทนาก็ครับอาจารย์
ตั้งใจ